พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดียามเช้าค่ะมาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ย Have a Nui's Day ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งเพื่อจะแจ้งเตือนทุกคนว่าพยากรณ์อากาศของนุ้ยมาแล้วนะคะ ฝากนุ้ยไว้ในดวงใจด้วยสักคนค่ะขอบคุณทุกๆคนมากนะคะที่รับชมรับฟังและคอมเมนต์เข้ามาคุยกันว่าสภาพอากาศของจังหวัดเพื่อนๆเป็นยังไงนะคะ และนุ้ยก็จะปักหมุดแต่ละภาคให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยค่ะตอนนี้นะคะเรามาดู พยากรณ์อากาศอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนที่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูทีละภาคกันเลยนะคะ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะสภาพอากาศโดยรวมที่เชียงใหม่มีฝนเกือบทั้งวันและเกือบทุกอำเภอตามที่เว็บไซต์ได้แจ้งไว้นะคะ มีฝนหนักในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็น และในช่วงหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนอีกค่ะที่อำเภอแม่อาย อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะอำเภอหางดงสันกำแพง ตามรูปฝนหนักค่ะ จังหวัดลำพูนฝนเล็กน้อยเกือบทุกอำเภอนะคะในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นแต่ในรูปจากเว็บไซต์ที่อำเภอยางฮี บ้านวังหลวงบ้านวังหลวงนี่นุ้ยไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นอำเภอหรือเปล่ารอผู้รู้มาบอกหน่อยละกันนะคะ ทั้งสองอำเภอนี้นะคะไม่มีฝนค่ะ จังหวัดแพร่สภาพอากาศโดยรวมมีฝนเกือบทั้งวันค่ะ มีฝนหนักที่อำเภอเด่นชัยอำเภอเมืองแพร่ในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็น จังหวัดพิษณุโลก โดยรวมมีฝนเล็กน้อยนะคะเกือบทุกอำเภอในช่วงเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยค่ะจังหวัดเพชรบูรณ์โดยรวมมีฝนเล็กน้อยแต่บางอำเภอฝนหนักในช่วงเที่ยงวันเป็นต้นไปนะคะ ก็มีอำเภอหล่มสัก วิเชียรบุรี ส่วนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และอำเภอหนองไผ่ฝนหนักในช่วงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร กาฬสินธุ์ ยโสธร ร้อยเอ็ด อุบลราชธานี นครราชสีมา และชัยภูมิค่ะ ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ มีฝนเกือบทุกอำเภอค่ะ และเกือบทั้งวันด้วย มีทั้งหนักและเบานะคะ จังหวัดอุดรธานีโดยรวมมีฝนเกือบทั้งวันค่ะ ฝนหนักในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็น นครพนม ฝนหนักเกือบทุกอำเภอ และเกือบทั้งวันด้วยค่ะ ยโสธร ฝนหนักเกือบทุกอำเภอนะคะ ในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นค่ะ และชัยภูมิ ฝนเล็กน้อยค่ะ ในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็น แต่อำเภอแก้งคล้อไม่มีฝนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ลพบุรี ชัยนาท นครสวรรค์ และอุทัยธานีค่ะ จังหวัดสระบุรีมีฝนเล็กน้อยค่ะ แต่มีฝนหนักที่อำเภอเมืองสระบุรี และอำเภอแก่งคอยในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นค่ะ จังหวัดนครสวรรค์มีฝนเล็กน้อยเกือบทุกอำเภอค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และจันทบุรีค่ะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ มีฝนปรอยๆนะคะ เกือบทุกอำเภอ แต่อาจจะหนักในช่วงเย็นค่ะ ประมาณช่วงหกโมงเย็นนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรา มีฝนในลักษณะปรอยๆเช่นกันค่ะ ในช่วงเที่ยงวัน แต่อำเภอบางปะกงนั้นไม่มีฝนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ มีฝนเกือบทุกอำเภอ ฝนหนักที่อำเภอสะเดา อำเภอหาดใหญ่ และอำเภอเมืองสงขลาในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นค่ะ จังหวัดปัตตานีโดยรวมมีฝนหนักเกือบทุกอำเภอเช่นกันนะคะในช่วงเที่ยงวันถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝั่งอันดามันนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดกระบี่โดยรวมมีฝนเล็กน้อยแบบปรอยๆค่ะ แต่ที่อำเภอเมืองกระบี่ไม่มีฝนค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ดูที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ มีฝนเกือบทุกอำเภอในช่วงเที่ยงวันจนถึงหกโมงเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส จบพยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพียงเท่านี้นะคะ พบกับนุ้ย Have a Nui's day ในพยากรณ์อากาศวันพรุ่งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ